สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับสำหรับจีนยังทะโลโถทิมอยู่นะครับ จีนยังไม่สวยเลย รับชมรับฟังเบื้องต้นอย่างเดียวก็ได้นะครับสำหรับจีนบ่ายแต่วันนี้ดูตัวเปิดไม่ทันอีก ก็เลยคิดจากตัวปิดเช้านะครับ เมื่อวานนี้ที่ได้แปดเป็นตัวรองนะเมื่อวานนี้ได้แปดวันนี้มันได้ชนที่ศูนย์ครับ ก็เลยชอบศูนย์ครับขาลุดขาวิ่งจัดศูนย์ครับขาลุดขาวิ่งจัดศูนย์เนาะบ่ายนี้เนื่องจากดูตัวเปิดไม่ทันต้องขออภัยครับเด่นสุดศูนย์ครับขาลุดขาวิ่งจัดศูนย์นะ ศูนย์ศูนย์ แปดเจ็ดครับศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด แล้วก็ สี่ศูนย์สี่เจ็ดครับ จะตามราวเอ้ยขอโทษโทษครับตามดาวตามดาวโจนส์นะครับแล้วก็ห้าศูนย์สามเจ็ดครับ ก็ว่าไปก็เหมือนลอกดาวมาทั้งกระเบิดเลย <laughs> สี่ศูนย์กับสามเจ็ดครับแต่มันชนกันที่ศูนย์นะ ร้อยมาศูนย์ครับร้อยยังคงเป็นศูนย์อยู่ ก็กรณีจับที่ลบนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ถ้ามาสลับบนล่างได้นะครับ ก็จะเป็นตองศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้า ศูนย์แปดเจ็ด แล้วก็ศูนย์สี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์สามเจ็ดครับสำหรับจีนบ่ายได้ประมาณนี้ครับก็อย่างที่บอกไปครับเลือกเล่นที่เดินครับอันไหนที่ไม่เดินอย่าเพิ่งไปแตะเนาะ ก็รับชมรับฟังเบื้องต้นอย่างเดียวก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบครับและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับอันนี้สำคัญมากครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็หังเสงบ่ายนะครับ ขอขอบคุณขอขอบพระคุณอีกครั้งครับสวัสดีสวีดัสครับ